ปลายเดือนสิงหาคม Facebook บริษัทตรีพีพกรุ๊ปเผยแพร่ภาพตรีพีพเป็นตัวแทนมอบมอเตอร์ไซค์ 500 คัน ที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาส่งมาให้กับทหารกัมพูชาที่ประจำการติดชายแดนไทย ก่อนหน้านั้นเดือนกรกฎาคมตรีพีพยังเคยบริจาคเงิน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 6,400,000 บาทให้ทหารแนวหน้าในเมืองธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์หลังฮุนเซนประกาศในที่ประชุมวุฒิสภาช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนร่วมสนับสนุนกองทัพกัมพูชา ตรีพีพยังบริจาคเงินให้กับสภากาชาดกัมพูชาซึ่งมีภรรยาของฮุนมาเน็ตเป็นประธานและยังได้รับเชิญไปร่วมงานครบรอบ 74 ปีการก่อตั้งพรรคประชาชนกัมพูชาซึ่งมีฮุนเซนเป็นประธาน ทุกโพสต์ตรีพีประบุว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนและยังมีตำแหน่งเป็นออกยาซึ่งบ่งบอกว่าต้องบริจาคเงินให้กับรัฐบาลกัมพูชาไม่น้อยกว่า 500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 16 ล้านบาทต่อปี สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่าผู้มีอำนาจในประเทศกัมพูชามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตรีพีพแม้ว่าเขามีชื่ออยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของนานาชาติตั้งแต่ปี 2562 และถูกเชื่อมโยงกับฐานสแกมเมอร์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ MDS เฮงเหอธมอดา ลียงพัฒน์เป็นบุคคลใกล้ชิดฮุนเซนอีกคนหนึ่งที่ปรากฏชื่อถูกเชื่อมโยงกับธุรกิจสแกมเมอร์ เขามีชื่ออยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของสหรัฐตั้งแต่ปี 2567 ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และบังคับใช้แรงงานในธุรกิจไซเบอร์สแกม หน้าฉากเขามีตำแหน่งเป็นประธานสมาคมออกยากัมพูชาที่มีฮุนเซนเป็นประธานกิตติมศักดิ์เดือนมิถุนายนเขาเคยนำสมาชิกที่มีตำแหน่งออกยา 85 คนมอบเงินสกุลเรียวและดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยมูลค่ารวมประมาณ 7,500,000 บาทพร้อมอาหารและของใช้ที่จำเป็นให้กับทหารหน่วยหน้ากัมพูชาที่ประจำการจังหวัดพระวิหารติดชายแดนไทย ก่อนหน้านั้นในเดือนพฤษภาคมลียงพัฒน์นำสมาคมออกยากัมพูชาบริจาคเงินให้กับสภากาชาดกัมพูชา ปัจจุบันลียงพัฒน์ยังมีตำแหน่งเป็นลงเนี้ยออกยาซึ่งเป็นขั้นสูงสุดของตำแหน่งออกยาแต่งตั้งให้บุคคลที่บริจาคเงินเข้ารัฐปีละ 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 128 ล้านบาทขึ้นไป นอกจากลียงพัฒน์ทีมข่าวยังพบรายชื่อภรรยาและลูกของเขาอีก 3 คนมีรายชื่อเป็นสมาชิกสมาคมออกยากัมพูชาทั้งหมดมีตำแหน่งเป็นเนี้ยออกยาซึ่งเป็นตำแหน่งที่แต่งตั้งให้ผู้ที่บริจาคเงินเข้ารัฐปีละอย่างน้อย 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 32 ล้านบาท เมื่อดูจากตำแหน่งที่ได้รับเท่ากับว่าครอบครัวของลียงพัฒน์บริจาคเงินให้รัฐบาลกัมพูชารวมกันปีละอย่างน้อย 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยกว่า 260 ล้านบาท นอกจากบุคคลที่เชื่อมโยงกับฐานสแกมเมอร์แล้ว ประเทศกัมพูชายังมีธุรกิจที่ถูกระบุว่าเป็นตลาดออนไลน์ของอาชญากรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ชื่อว่าฮุยวันกรุ๊ป มียอดธุรกรรมบนแพลตฟอร์มขายเทคโนโลยี ข้อมูลส่วนบุคคล และบริการฟอกเงิน อย่างน้อย 24,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 770,000 ล้านบาท ตามรายงานของเว็บไซต์วิเคราะห์บล็อกเชน เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา บริษัทนี้ถูกกระทรวงการคลังสหรัฐคว่ำบาตรเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังสืบสวนพบว่ามีส่วนในการฟอกเงินอย่างน้อย 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 ถึงเดือนมกราคมปีนี้ ฮุนโต หลานของฮุนเซนถูกเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับฮุยวันกรุ๊ป นอกจากนี้ยังมีชื่อเป็นผู้บริหารกลุ่มเฮงเหอ ซึ่งลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษในเมืองบาเวตติดชายแดนเวียดนาม และธมอดาติดจังหวัดตราดของไทย โดยทั้งสองแห่งถูกระบุว่าเป็นฐานสแกมเมอร์ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัฐบาลกัมพูชาออกมาปฏิเสธการมีอยู่ของธุรกิจสแกมเมอร์ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ออกมาประณามการกระทำของสหรัฐที่ประกาศคว่ำบาตรนายลียงพัฒน์และนายตรีพรีบ พร้อมระบุว่าอาจกระทบความสัมพันธ์ในระดับทวิภาคี เช่นเดียวกับโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาออกมาแถลงการตอบโต้รายงานของผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมข้ามชาติและสิทธิมนุษยชนที่พาดพิงถึงบุคคลระดับสูงทั้งสองคนและฮุยวันกรุ๊ปของฮุนโต โดยบอกว่าเป็นการใช้ข้อมูลที่เลื่อนลอยใส่ร้ายประเทศกัมพูชา อาทิตย์ โชติสัจจานันท์ ไทยPBS รายงาน